บางทีโอกาสและความสำเร็จอาจจะอยู่แค่ตรงหน้า เราเพียงจะต้องเดินไปหามันเอง ผมชื่ออรรถพล จตุรพรกุลนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทที่ DTAC นะครับ งานที่ทำจะเกี่ยวกับเรื่องการกำกับดูแลนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ compliance นะครับ ปัจจุบัน ฝ่ายที่ทำอยู่ก็คือเรียกว่า Ethics and Compliance Department นะครับ ก็คือหน่วยงานทางด้านจริยธรรม และก็การกำกับดูแลของ DTAC ครับ ปกติ background ผมเนี่ยผมเรียนจบปริญญาตรีกฎหมายนะครับ แล้วก็ปริญญาโททางด้าน ทรัพยากรมนุษย์นะครับ แล้วก็สาเหตุที่ทำไมถึงคิดเรียนต่อเพิ่มก็คือว่าผมคิดว่าการเรียนรู้ของคนเราก็คือต้องต่อเนื่อง แล้วก็จริงๆแล้วก็มัน ไม่มีหมดนะฮะ เราก็ต้องเรียนต่อไปเรื่อยๆ เพื่อ อัปเดตความรู้ต่างๆในธุรกิจแล้วก็ใน โลกของเรานะครับ มันมีความรู้ต่อเนื่องใหม่ๆมาตลอด ก็ การที่เราได้อัปเดตได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ก็จะทำให้เรา ตื่นตัวพร้อมที่จะ รับการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ เหตุผลที่เรียนที่ดุสิตธานีก็คือว่าหนึ่งชื่อเสียงนะครับ มีความเป็น specialist เฉพาะด้าน โดยเฉพาะด้าน hospitality นะครับเกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องโรงแรมนี่ทุกคนในประเทศรู้จักหมดดุสิตธานีนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่โรงแรมเดียวในประเทศไทยมี สาขามีโรงแรมในพื้นที่ท่องเที่ยวจังหวัดต่างๆ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยไปถึงนานาประเทศเลยนะครับ ทั้ง อเมริกา แอฟริกาก็ยังมีนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลากหลายนะครับ แล้วก็ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าการที่เราได้มาเรียนเรื่องการจัดการธุรกิจบริการที่นี่เนี่ยน่าจะได้ ประโยชน์กลับไปแน่นอนครับ แน่นอนแหละครับการศึกษาก็ได้ความรู้ได้ประโยชน์นะครับ ได้ ทำให้เราได้ปรับเปลี่ยนวิธีคิด ปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับโดยเฉพาะการศึกษาหลังจากที่เรียกว่าบัณฑิตศึกษานะครับ ก็ ทำให้เราได้มีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ ได้วิธีคิดใหม่ๆ การจัดการแบบใหม่ที่อาจจะ ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่อาจจะไม่น้อยกว่าเดิมหรือดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการที่เราได้มาเรียนรู้ได้มาต่อยอดครับ บรรยากาศในห้องเรียนนะฮะก็รู้สึกสนุกสนานนะครับเป็นกันเอง ทั้งในแง่เพื่อนร่วมห้องแล้วก็อาจารย์ที่มาบรรยายในแต่ละวิชานะครับ ก็ การเรียนในวันเสาร์นะครับ ผมไม่รู้สึก ขี้เกียจเลยคือพอเช้าวันเสาร์รู้สึกว่าอยากจะรีบตื่นเช้ามาเรียนนะครับแล้วก็ หลังๆนี่มาเป็นคนแรกๆด้วยนะครับก็8 โมงอะไรเงี้ยก็มาถึงแล้วรู้สึกว่า มีความสนุกมีความสุขที่จะได้มา เติมนะครับมาเสริมความรู้ใหม่ๆนะครับก็เพื่อเอาไปใช้ในการทำงานต่อไปครับ ความท้าทายในโลกปัจจุบันนะฮะก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ ถ้าเราเรียนปริญญาโทเมื่อ 30 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วกับ เรียนรู้ในปัจจุบันไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับก็จะเรียก MBA เหมือนกันแต่ว่า วิชาที่เรียน การเรียนรู้ต่างๆรูปแบบการสอนก็จะเปลี่ยนไปนะครับเหมือนกันในโลกธุรกิจปัจจุบันนะครับ30 ปีที่แล้วกับ 10 ปีที่แล้วกับวันนี้วิธีคิดก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อ ที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถ อยู่รอดดำเนินต่อไปแล้วก็ทำกำไรได้ครับ แน่นอนล่ะครับเมื่อเราได้ความรู้ใหม่ๆเราก็ จะมี วิธีคิดมีการปรับปรุง improve การทำงานของเรานะครับเรื่องเรียนต่อเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ ได้ความรู้ได้วิธีคิดใหม่ๆมุมมองใหม่ๆจากอาจารย์นะครับ ได้อัปเดต เรื่องวิชาการต่างๆก็แน่นอนแหละก็อยากจะฝากว่าทุกคนที่กำลังคิดอยู่ก็จริงๆเราไม่ต้องคิดเลยนะฮะเรื่องเรียนต่อเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วล่ะนะครับถ้ามีจังหวะเวลาว่างนะครับโอกาสเอื้ออำนวยนะครับก็มาได้เลยครับ